สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำตัว Delimiting of Bend กันนะครับ ตัว Delimiting of Bend เนี่ยก็คือจะเป็นการให้ค่าข้อจำกัดมันในส่วนของการดัดงอตัวแผ่นชีตเมทัลของเรากันนะครับ ก็จะเป็นการกำหนดขอบเขตเหมือนว่าเราจะพับมันมุมองศาแบบไหน อะไรพวกนี้ตามที่เราต้องการนะครับ อ่า ก็ตัวอย่างจะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะสังเกตได้ว่าตัวของผมเนี่ยจะมีเป็นแบบว่าคลี่ไปเลยแบบ เก้าสิบ องศาแบบนี้เรียบๆมันกับแบบที่มันพับครึ่งมาแบบนี้เห็นไหมครับ อ่า ก็คือตัวปกติแล้วตัวชีตเมทัลครับ การใช้คำสั่งตัว unbending of bend เนี่ยมันจะทำการคลี่ตามของตัวรูปแบบในส่วนของส่วนโค้งของเราไว้ หรือก็คือเป็น เก้าสิบ องศา หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ อ่า แต่ว่าตัว unbending of bend เนี่ยมันจะเป็นการช่วยให้เราสามารถกำหนดขอบเขตมันได้เพิ่มเติมว่าเราจะพับทีละเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวผมลองพรีวิวให้ดูก่อนว่าถ้าเราใช้คำสั่ง unbending of bend ปกติเนี่ยมันจะทำการพับแบบยังไง นี่ครับ ถ้าเราใช้คำสั่ง unbending of bend ปกติเราก็ต้องมาเลือกจุด fix ก่อน จุด fix edge มันก่อน แล้วก็ทำการเลือกไปที่ผิวส่วนโค้งของมันในการพับ เห็นไหมครับว่ามันจะทำการพับ เก้าสิบ องศาอัตโนมัติเลย อ่า แตกต่างกับตัวถ้าเราใช้คำสั่ง delimiting of bend เนี่ยจะสังเกตได้ว่าจะมีเส้นกึ่งกลางแบ่งขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ อ่า วิธีการใช้งานตัว delimiting of bend นะครับ เราก็มาใช้กด drop ตรงนี้ก็ได้ครับ เลือกไปที่คำสั่ง delimiting of bend หรือคำสั่งตัวนี้ไอคอนนี้นั่นเอง อ่า เราก็สามารถมาเลือกได้ว่าตัวส่วนไหนที่เราต้องการทำ delimiting of bend บ้าง เช่นผมเลือกเป็นส่วนโค้งส่วนตรงนี้ครับ ส่วนที่เราทำการพับตัวนี้ขึ้นมา ผมก็คลิกมันไป ทีนี้เราก็สามารถแบ่งได้ครับว่ามันจะเลือกเป็นแบ่ง division แบบไหน จะเป็นการกำหนดองศา หรือจะแบ่งครึ่งมันแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่า ถ้าเราเป็นกำหนดองศาเราก็สามารถตั้งได้เลยว่าจะให้มันมีกี่องศา เช่น สามสิบ องศา สิบห้า องศา สี่สิบห้า องศา อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ตัว origin face ก็คือจะเป็น face ที่เราจะเป็นจุด fix หรือจุดอ้างอิงมันนะครับ เราก็เลือกเป็นขอบที่เราใช้อ้างอิงมันได้เลย เช่นผมเลือกเป็นขอบนี้มันทำการตีเส้นขึ้นมาให้แบ่งมา สี่สิบห้า องศาของตัวเส้นโค้งตรงนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่า ผมก็คลิกมาเลยติ๊กถูกไปแบบนี้ อ่า แล้วสาม แล้วถ้าเราอยากทำเพิ่มล่ะ เราสามารถทำอะไรก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลย เลือกไปที่จุด bend face ที่เราต้องการ หรืออะไรก็อ่าเช่นตัวนี้ผมเลือกไป แล้วตัวนี้ทำการปรับค่ามันเป็นสัก หกสิบ องศาอะไรงี้ก็ได้นะครับ ผมก็เลือกมันไป มาทำการตีเส้นขึ้นมาให้แบบนี้ อ่า และทีนี้เราก็มากลับมาที่คำสั่งส่วนของ unbending of bend กัน เราก็มาเลือกจุดที่เราทำการ fix มันไว้ ก็เป็นจุดนี้นะครับ แล้ว bend face เนี่ยมันทำการสร้างผิวโค้งขึ้นมาใหม่เป็น สอง ชั้นแบบนี้ เราก็เลือกไปได้เลย อันนี้ก็เป็นการพับแบบ หกสิบ องศานะครับ แบบนี้ อ่าทำแบบนี้กับอีกฝั่งเช่นเดียวกัน ผมก็มาทำการเลือกจุดที่ผมจะต้องทำการ fix ไว้ครับ ก็เป็นจุดตรงจุดนี้ อ่า แล้วก็มาเลือกผิวที่เราต้องกำหนดไว้นะครับ ก็เป็นผิวนี้ครับ เมื่อทำการคลี่ออกมาให้ สามสิบ องศาแบบนี้นะครับ ก็เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็ติ๊กถูกได้เลย อ่า ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ